สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากฟังคำพูดของผู้อาวุโสสวนแล้วหัวอยู่เฮาก็ได้ยินเสียงดังในหัวของเขาเท่านั้น ข้อสงสัยที่สำคัญมากที่เขามีทั้งหมดในขณะที่เขาได้รับคำตอบในที่สุด เขาพูดเกือบจะในทันที ผู้อาวุโสสวนที่เถียนใช้การเสริมยินหยางหรือไม่ ผู้อาวุโสสวนตกตะลึง เจ้าเดาได้จริงๆถูกต้องเขาใช้วิธีนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เขาแข็งแกร่งมาก เหตุผลที่เขาทำสำเร็จก็เพราะเขาสะสมพละกำลังมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้เขามีร่างกายที่แข็งแรง เขาทำกันยังไงข้าไม่เข้าใจ แต่ทว่าข้าคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จในบรรดาบุคคลที่รู้จักและสัตว์วิญญาณ ด้วยเหตุนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งหมด ถ้าเขาต่อสู้อย่างสุดกำลัง ข้าไม่คิดว่าหลงเสี่ยวเหยาและเย่ซีซุยจะสามารถต่อสู้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะรวมกองกำลังเข้าด้วยกัน ตี้เถียนเป็นเป้าหมายของหัวอยู่เฮาเสมอ เมื่อเขาเข้าใจอสูรเทพนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น เขาใช้การเสริมยินหยางเพื่อสร้างแกนวิญญาณคู่ของเขาขณะที่เขาคิดว่าตี้เถียนหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาอย่างไร ทุกอย่างก็สมเหตุสมผลสำหรับเขา ใช่ พลังวิญญาณของเขาปรากฏเป็นกระแสน้ำวนขนาดเล็ก นั่นจะต้องเป็นผลจากความสมดุลของหยินและหยาง วังวนขนาดเล็กแต่ละแห่งมีพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เมื่อเทียบกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดธรรมดา ปริมาณพลังวิญญาณที่เขาสามารถเก็บได้นั้นมากกว่ามาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่การฉายภาพของเขาจะทำให้เย่ซีซุยหวาดกลัว เขาคืออสูรเทพจริงๆ ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่า เจ้าไม่ควรคิดถึงวิธีเสริมหยินหยาง มันอันตรายเกินไป ในขณะที่ร่างกายของเจ้าแข็งแรง เจ้าไม่สามารถเปรียบเทียบตัวเองกับอสูรเทพได้ ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์และสัตว์วิญญาณมีความแตกต่างกันทางชีววิทยา นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าไม่ควรไปเสี่ยง เพียงทำตามหลักการเสียงสะท้อนเพื่อฝึกฝน เจ้ามีธาตุน้ำแข็งขั้นสูง และวิญญาณยุทธคู่ ตราบใดที่แกนวิญญาณทั้งสองของเจ้าก่อตัวได้สำเร็จ และเจ้าพยายามมุ่งสู่แกนวิญญาณที่สามเพื่อกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ที่เจ้าจะเข้าถึงความสามารถของตี้เถียน หัวอยู่ห้าวหัวเราะอย่างขมขื่นในใจ ถ้ามันยากอยู่แล้วที่จะสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้า แล้วแกนวิญญาณที่สามของข้าล่ะ ข้าเกรงว่าไม่มีใครในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ ที่ได้รับการฝึกฝนแกนวิญญาณที่สาม ผู้อาวุโสซวนได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่หัวอยู่เฮา เขาเปิดเผยทุกอย่างที่เขามีประสบการณ์กับหัวอยู่เฮาและถังอู่ถง เอาละเจ้าแค่ต้องจำสิ่งที่ข้าพูด อย่าพยายามฝ่าฟันในเร็วๆนี้ มันอันตรายมาก ข้าต้องอยู่ใกล้เพื่อปกป้องเจ้า เมื่อเจ้าพยายาม เพื่อให้ความเสี่ยงที่เจ้ากำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นต่ำที่สุด ตกลง หัวอยู่เฮายอมรับคำพูดของเขา ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่า ภารกิจจะเกิดขึ้นภายในสิบวัน ไปพบกับคนอื่นๆที่กำลังจะไปในวันต่อๆไป เจ้าคุ้นเคยกับสถานที่นัดพบมาก ซึ่งก็คือเทือกเขาโต้หมิง เจ้าทั้งคู่สามารถไปที่นั่นก่อน แล้วพบกันที่ค่ายของพยัคฆ์ขาวไต้เฮา เมื่อทุกคนมาพร้อมกันเจ้าจะออกเดินทาง จำสิ่งที่ข้าพูด เจ้าทั้งสองอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเท่านั้น เจ้าเก่งเรื่องการปกปิดใช่ไหม อย่าเปิดเผยความสามารถทั้งหมดของเจ้า อย่าตกเป็นเป้า จำไว้ทั้งเจ้าและอู่ถง ผู้อาวุโสสวนไม่ต้องกังวล เพื่อปกป้องอู่ถงข้าจะไม่เสี่ยง หัวอยู่เฮารับรองผู้อาวุโสสวนอีกครั้ง หัวอยู่เฮาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับภารกิจนี้มากเกินไป อันที่จริง เขาไม่ค่อยเชื่อในภารกิจดังกล่าว การลอบสังหารผู้นำของจักรวรรดิมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าพวกเขาจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม พลังที่รวมกันของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้น ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาจักรวรรดิทั้งหมดของทวีปต้นหลัว เขาคุ้นเคยกับพลังป้องกันของเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาเป็นอย่างดี การลอบสังหารซูเทนหลานจะเป็นเรื่องยากมาก แต่ทว่าตั้งแต่ผู้อาวุโสซวนปล่อยเขาไป เขาก็ยังต้องเดินทางครั้งนี้ หัวอยู่เฮาไม่ได้ต่อต้านมัน แต่ทว่าเขาไม่ได้หวังว่าจะบรรลุผลใดๆในภารกิจนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อการแสดงเท่านั้น แต่เขาก็ตัดสินใจคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เขาจะไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น ด้วยพลังเฮ้าตรงใหม่ล่าสุดถังอู่ถง และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนมาก นอกจากความสามารถในการเอาชีวิตรอดในสนามรบนั้น ยอดเยี่ยมมากและเขามีประสบการณ์มากมาย เขามีความมั่นใจมากในการรักษาชีวิตของตัวเอง หลังจากกลับไปที่สำนักถัง หัวอยู่เฮาก็ดึงถังอู่ถงกลับไปที่ห้องของเขาเพื่อทำสมาธิทันที เขาสามารถจดจ่อได้เฉพาะระหว่างการทำสมาธิเท่านั้น เขาจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงสิ่งที่ผู้อาวุโสสวนอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ และเปลี่ยนประสบการณ์ของเขาให้เป็นความเข้าใจ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหัวอยู่เฮาได้เตรียมงานบางอย่างมันเป็นเพียงวันที่เก้าที่เขาและถังอูถงบอกลาคนที่เหลือของสำนักถังพวกเขาออกจากเมืองซือไรเคอร์อย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปยังพรมแดนของจักรวรรดิชิงหลัว หลังจากเข้าสู่เขตแดนของจักรวรรดิชิงหลัวแล้วหัวอยู่เฮาก็ประหลาดใจที่พบว่ามีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมอากาศในจักรวรรดิชิงหลัวแม้ว่าจะมีไม่มากแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยเห็นได้ชัดว่าโรงเรียนซือไรเคอร์ไม่ใช่คนเดียวที่เพิ่มพูนการวิจัยในด้านนี้หลังจากทนทุกข์ระหว่างสงครามจักรวรรดิทั้งสามของทวีปโต้หลัวดั้งเดิมก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับการวิจัยของพวกเขาในพื้นที่นี้เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ตามจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย หัวยุงเฮาและถังอูถงจับมือกันขณะที่พวกเขาบินผ่านท้องฟ้า พลังวิญญาณของพวกเขาไหลเวียนอยู่ในร่างกายของพวกเขาและทั้งคู่ต่างก็มีเครื่องมือวิญญาณแบบบินอยู่บนหลังของพวกเขา เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ของหัวอยู่เฮาและถังอูถงสร้างขึ้นโดยหัวอยู่เฮาเป็นการส่วนตัว พวกเขาเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับเก้า เมื่อเทียบกับวิศวกรวิญญาณระดับเก้าคนอื่นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหัวอยู่เฮาคือความเร็วที่เขาสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าเขาไม่ได้ออกแบบเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้แต่ส่วนจือเหวินเป็นคนออกแบบพวกเขาเขาผลิตมันออกมาเท่านั้นซึ่งใช้เวลาทั้งหมดห้าเดือนแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณระดับเก้าที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นงานที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนพวกมันเป็นสีน้ำเงินสลัวสีดังกล่าวช่วยให้เครื่องมือวิญญาณผสานเข้ากับท้องฟ้าในระดับดังกล่าวการซ่อนที่เหลืออยู่มีความสำคัญมากกว่าการออกแบบผิวเผินของเครื่องมือวิญญาณ ขณะที่พลังวิญญาณหมุนเวียนความเร็วของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นความเร็วของเสียงทันที แน่นอนว่าระยะเวลาที่พวกเขาสามารถรักษาความเร็วไว้ได้เช่นเดียวกับความเร็วที่พวกมันหมดลงนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับปริมาณพลังวิญญาณของพวกเขาด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของหัวอยู่เฮาและถังอูถงพวกเขาสามารถรักษาความเร็วของเสียงได้เพียงสิบห้านาทีแต่ทว่าหากพวกเขาใช้พลังเฮ้าตรง เวลานั้นจะเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาที่จะข้ามอาณาจักรไปครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลที่หัวอยู่เฮ้ามั่นใจมากว่าพวกเขาสามารถป้องกันตัวเองได้ เครื่องมือวิญญาณระดับเก้าจะไม่มีความสามารถเพียงอย่างเดียวอย่างแน่นอนเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้ติดตั้งกับเครื่องขับดันวิญญาณหากแรงขับดันนี้ถูกเร่งพวกมันจะสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึงสามเท่าแม้จะรักษาไว้เพียงชั่วขณะแต่ก็มีหลายครั้งที่ผลที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ใครก็ตามที่สามารถใช้ความสามารถดังกล่าวได้ เนื่องจากเป็นภาระต่อร่างกายที่เกิดขึ้นจากการใช้ความสามารถนี้เป็นอย่างมาก วิญญาจารย์ใดๆที่มีวงแหวนน้อยกว่าเจ็ดวงจะระเบิดออกจากการเนื่องจากแรงกดดันมหาศาลเมื่อเดินทางด้วยความเร็วสูงเช่นนี้หัวอยู่เฮาและถังอูถงต่างก็มีความสามารถถังอูถงเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์อยู่แล้วในขณะที่หัวอยู่เฮาอยู่ที่อันดับที่แปดสิบเก้าทั้งคู่สามารถใช้ความสามารถดังกล่าวได้ส่วนจือเหวินเรียกเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้ว่าเครื่องบินเหนือเสียงส่วนจือเหวินภูมิใจมากที่อ้างว่าเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้สามารถติดอันดับหนึ่งในสิบเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ของทวีปนี่เป็นเพราะว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าไม่ค่อยมุ่งความสนใจไปที่การผลิตเครื่องมือวิญญาณดังกล่าวในการผลิตเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจะต้องเต็มใจที่จะเสียสละพลังวิญญาณจำนวนมากในเวลาเดียวกันเขาต้องมีทรัพยากรเพียงพอด้วยเดิมทีโรงเรียนซือไรเคอร์และสำนักถังไม่มีโลหะหายากมากนักแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองซือไรเคอร์ดึงดูดนักธุรกิจจำนวนมากสิ่งนี้ทำให้เมืองซือไรเคอร์และสำนักถังมีทรัพยากรใหม่มากมายเครื่องมือวิญญาณของสำนักถังก็ถูกขายเช่นกันเครื่องมือวิญญาณทำกำไรได้มากด้วยการแลกเปลี่ยนของเครื่องมือวิญญาณสำหรับโลหะหายากสำนักถังสามารถรวบรวมทรัพยากรได้เพียงพอในขณะที่จักรวรรดิตะวันจันทรามีวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจำนวนมากความต้องการทรัพยากรก็สูงมากเช่นกันแต่ทว่ามีเพียงซวนจือเหวินและหัวอยู่เฮาเท่านั้นที่ต้องการทรัพยากรในเมืองซือไรเคอร์นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวัสดุชั้นดีถึงมีทั้งหมดและเพียงพอต่อความต้องการในการผลิตหัวอยู่เฮาและถังอูถงรักษาความเร็วหนึ่งในสี่ของเสียงขณะที่พวกเขาบินนี่เป็นความเร็วที่เร็วมากและมันก็เป็นความเร็วที่รับประกันว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดด้วยการหมุนเวียนของพลังเฮ้าตงพวกเขาสามารถรักษาสมดุลระหว่างการหมดสิ้นและการฟื้นฟูความสามารถของพวกเขาหัวอยู่เฮากล่าวว่าอูถงอะไร ถังอูถงเหลือบมองมาที่เขาหัวอยู่เฮาหลีตาและพูดว่าเจ้าจะคิดอย่างไรถ้าข้าเลือกการเสริมยินหยางเพื่อสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้า ถังอูถงประหลาดใจและตอบว่าอยู่เฮาอย่าเสี่ยงผู้อาวุโสสวนไม่ได้พูดถึงว่ามันอันตรายมากเหรอ หัวอยู่เฮาตอบว่าใช่แต่ประโยชน์ก็ยิ่งใหญ่เช่นกันถ้าข้าประสบความสำเร็จข้าเชื่อว่าข้าจะแข็งแกร่งพอๆกับอัครพรหมยุทธ์เมื่อข้ากลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ข้ายังคงจำได้ว่า ความแข็งแกร่งของตี้เถียนลงมาที่ข้า เมื่อข้าเผชิญหน้ากับเย่ซีซุยที่เทือกเขาโต้หมิง ข้ารู้สึกชัดเจนว่า พลังวิญญาณของเขาปรากฏในรูปแบบของแกนวิญญาณ มันแข็งแกร่งมาก พลังวิญญาณทุกเส้นของเขาถูกบีบอัดอย่างแรง เขาสามารถบังคับให้พรหมยุทธเทพเจ้าแห่งความตายถอยได้ แม้ว่าจะอยู่ในร่างกายของข้าที่อ่อนแอมากในตอนนั้น ในอนาคตข้าจะต้องต่อสู้กับอสูรเทพ หากแกนวิญญาณที่สองของข้าอ่อนแอกว่าเขา มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับข้าที่จะท้าทายเขาในอนาคต ถังอูถงย่นคิ้วของเธอ แต่ทว่ามันอันตรายเกินไป นอกจากนี้ แม้ว่าเจ้าจะใช้เสียงสะท้อนเพื่อสร้างแกนวิญญาณที่สองของเจ้า เจ้ายังคงสามารถสร้างแกนวิญญาณที่สามได้ในอนาคต เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เจ้ายังสามารถท้าทายอสูรเทพด้วยแกนวิญญาณสามแกนนอกจากนี้ ทำไมเจ้าต้องท้าทายอสูรเทพ หัวหยุเฮาถอนหายใจและตอบว่า ข้ามีปัญหาของตัวเอง ที่เถียนให้เกศมังกรของมาตราส่วนย้อนกลับของเขาแก่ข้า เขาบอกว่ามันจะปกป้องข้า แต่จริงๆแล้วมันเป็นสายลับที่แอบตามข้า เมื่อการฝึกฝนอนาคตของข้าถึงมาตรฐานที่แน่นอน หรือเมื่อข้าพัฒนาความเข้าใจพิเศษบางอย่าง มันจะรบกวนข้า หากต้องการลบเกศมังกรมาตราส่วนย้อนกลับนี้ ข้าต้องเอาชนะตี้เถียนมิฉะนั้น ข้าจะไม่สามารถเข้าถึงจุดสูงสุดได้ในอนาคต ขณะที่เขาพูด เขาได้เปิดกระดุมที่ด้านหน้าเสื้อของเขา และเปิดเผยชิ้นส่วนของเกศมังกรมาตราส่วนย้อนกลับให้ถังอู่ถงดู เมื่อถังอู่ถงเห็นเกศมังกรมาตราส่วนย้อนกลับดำสนิท แววตาโกรธจัดก็ฉายแววผ่านดวงตาของเธอ เธอพูดขึ้นว่า ตี้เถียนเจ้า หัวอยู่เฮาจับมือเธอและพูดว่า นี่คือเหตุผลที่ข้าต้องเลือกวิธีที่ดีที่สุดในทุกขั้นตอนของการฝึกฝนของข้า แค่นั้นเองที่ข้าสามารถท้าทายเขาได้ ท้ายที่สุดตี้เถียนได้ครอบครองทวีปนี้มานานหลายปีแล้ว มีเหตุผลที่เขาแข็งแกร่งที่สุด ถังอู่ถงหันศีรษะและมองไปที่หัวอยู่เฮา เธอถามอย่างจริงจังว่า ถ้าเจ้าใช้การเสริมยินหยาง เจ้ามั่นใจแค่ไหนนอกจากนี้ เจ้าเคยคิดบ้างไหมว่า เจ้าจะต้องสร้างแกนวิญญาณที่สามอย่างน้อยตี้เถียน มีชื่อเสียงมาหลายแสนปี แต่เขามีเพียงสองแกนวิญญาณ เขาไม่ต้องการแกนวิญญาณที่สามเหรอ ข้าคิดว่าเขาต้องไม่ประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ นี่แสดงให้เห็นว่ามันยากเพียงใดที่จะสร้างแกนวิญญาณที่สาม หลังจากใช้การเสริมยินหยาง เพื่อสร้างแกนวิญญาณที่สอง ข้ามั่นใจ หลังจากฟังคำพูดของถังอู่ถงแล้ว หัวอยู่เฮาก็พยักหน้า เขารู้ดีว่าคำพูดของเธอมีเหตุผลมาก แต่ทว่าเขาก็พอใจ อู่ถง ไม่ว่าเจ้าจะใช้วิธีใดก็ตาม แกนวิญญาณที่สามนั้นเป็นตำนานเสมอ เมื่อข้าเลือกที่จะสร้างแกนวิญญาณแรกของข้า ข้าทำมันเพื่อเพิ่มความเร็วของการฝึกฝนของข้า ข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ต่อไปได้หรือไม่ เมื่อพูดถึงแกนวิญญาณที่สามของข้า แต่ทว่า ข้าเชื่อว่าข้าสามารถท้าทายอสูรเทพ แม้ว่าข้าจะไม่ได้เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด หากข้าใช้การเสริมยินหยาง เพื่อสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้า อย่าลืมว่าข้าก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าด้วย เมื่อข้ากลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ในอนาคต ข้าสามารถลองเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสิบได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าอยากลองจริงๆ ถังอู่ถงพยักหน้าและพูดว่า เจ้ามั่นใจแค่ไหน หรือมากกว่าสิ่งที่เจ้าสามารถพึ่งพา ถ้ามันอันตรายเกินไป ข้าจะไม่ให้เจ้าลองเลย หัวอยู่เฮาตอบว่าพูดตามตรง ข้าค่อนข้างมั่นใจ ข้าฝึกฝนทุกวัน เจ้าควรจะสัมผัสได้ว่าร่างกายของข้าแข็งแกร่งเพียงใด หลังจากได้ยินคำพูดของเขาถังอู่ถง ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย ใครสัมผัสร่างกายของเจ้า หัวอยู่เฮายังหัวเราะเบาๆ ดูเจ้าสิ มีความคิดไม่ดีต่อสุขภาพ ข้ากำลังพูดถึงความแข็งแกร่งทางกายภาพของข้า ข้าได้รับสิ่งดีๆมากมาย ข้ายังได้รับการหล่อเลี้ยงโดยชีวิตทองคำ พลังชีวิตของข้าแข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์ทั่วไปมาก ข้ามั่นใจในด้านนี้ แม้ว่าแก่นแท้น้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับทั้งหมดในร่างกายของข้าจะดูดซับหมดแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เหลืออยู่ในจิตวิญญาณของข้า เมื่อข้าลองใช้แกนวิญญาณที่สองของข้า ความแข็งแกร่งนี้สามารถนำไปใช้ได้ การสร้างแกนวิญญาณต้องใช้พลังวิญญาณเป็นจำนวนมาก ควรจะสามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ นอกจากนี้ พลังจิตวิญญาณของข้าก็แข็งแกร่งเพียงพอ เราได้ฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในช่วงสองปีที่ผ่านมา ข้ายังประหลาดใจกับการพัฒนาพลังจิตวิญญาณของข้า ข้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับระดับพลังจิตวิญญาณของข้าในตอนนี้ แต่ข้ารู้สึกว่าข้าอยู่ในขั้นของอัครพรหมยุทธ์สิ่งนี้จะช่วยข้าในการควบคุมพลังวิญญาณของข้า ซึ่งเหนือกว่าคนทั่วไปมาก ข้าอยากจะลอง แม้ว่ามันจะอันตราย ข้าจะเชิญผู้อาวุโสสวนให้ปกป้องข้า ข้าแน่ใจว่าข้าสามารถจัดการกับอันตรายต่างๆได้ทันเวลา เมื่อเห็นว่าเขาดื้อรั้น ถังอู่ถงก็พยักหน้าหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอตอบว่าเอาละ ถ้าอย่างนั้น เจ้าสามารถลองได้แต่ทว่า เจ้าต้องไม่ฝืนตัวเอง หัวอยู่เฮามีความยินดี ในความเป็นจริงถ้าเขาไม่สามารถฝืนตัวเองได้ เขาก็ไม่ต้องการซ่อนอะไรจากถังอู่ถง แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถูกแยกจากกัน เขาก็อยากจะยอมแพ้ในการฝึกฝนของเขา ถังอูถงเผยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอ ในกรณีนี้ข้าจะเลือกเส้นทางเดียวกับเจ้า เมื่อข้าไปถึงอันดับ เก้าสิบแปด ในอนาคต เจ้าจะต้องเล่าประสบการณ์ของเจ้าให้ข้าฟัง หัวอยู่เฮาทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย ในขณะที่เขาแสดงความคิดเห็น เจ้าแข่งขันได้ดีมาก ถังอูถงตอบว่า ข้าไม่ได้แข่งขัน ข้าไม่สามารถล้าหลังเจ้าได้ ถังอูถงตอบว่า ข้าไม่ได้แข่งขัน ข้าไม่สามารถล้าหลังเจ้าได้ ตกลง หัวอยู่เฮาไม่ได้หยุดเธอ ด้วยความสามารถของเธอ เธอไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเขาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความสามารถของเธอ หัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้อย่างละเอียดว่า ความสามารถและศักยภาพของเธอ กลายเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ตั้งแต่เธอกลับมาเป็นถังอูถง เมื่อถังอูถงกลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ เมื่อหัวอยู่เฮากำลังสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับเก้ากับซวนจือเหวิน หัวอยู่เฮาไม่รู้ว่าเธอสร้างความก้าวหน้าได้อย่างไร แต่เขารู้ว่าเธอเป็นเจ้าของจิตวิญญาณของเธอ หลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณที่เก้าของเธอ คือจิตวิญญาณของเธอ สำหรับการสร้างแกนวิญญาณที่สองของเธอ มันยังเร็วเกินไป เธอต้องลองก่อนจึงจะสามารถระบุอะไรได้ ถ้าหัวอยู่เฮาต่อต้านเธอตอนนี้ เขาแค่โรนหาปัญหา การเดินทางของพวกเขาสงบสุขมาก เครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่สามารถตรวจจับได้ ทั้งสองคนอยู่ใกล้กับเทือกเขาโต้หมิงในตอนเที่ยง เทือกเขาโต้หมิงเป็นสถานที่ที่สำคัญมาก ที่นี่มีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศอีกมากมาย นอกจากนี้กองทหารของจักรวรรดิชิงหลัวยังถูกจัดระบบใหม่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าการจัดระบบใหม่เป็นอย่างไร แต่ดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นไปตามกลยุทธ์การต่อสู้ของจักรวรรดิตะวันจันทราโดยไม่ต้องสงสัย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ